นะครับเราจะมาทำอัตราส่วนนมเย็นหนึ่งเหยือกหรือว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับเราก็จะใส่น้ำแดงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ครับ เราก็จะใส่นมสดหกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ จะใส่นมข้นจืดหนึ่ง หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ เราก็จะคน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 นะครับ
อร่อยมาก โอเค เยี่ยม
เต็มเท่าไหร่ เต็มสิบอ่ะ ประมาณเก้าคะแนนหวานเกินนิดนึง
หวาน หวาน
เต็มสิบครูให้ประมาณแปด พอดีละ แต่ว่าความหอมมันจะน้อยนิดนึง โอเค
หวานไปนิดนึงครับ ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่ารสชาติอร่อยนะครับแต่ว่าหวานไปนิดนึง
อันนี้เต็มสิบค่ะ หวานไปนิดนึง
ก็อร่อยนะ อร่อย ไม่หวานเกิน เนาะก็พอดี
อร่อยมากค่ะครูให้สิบเต็มสิบเลย หวานหอมอร่อย
อร่อย ไม่หวานมากเกินไปครับ